ที่ว่าให้มีตัวเลือก ใส่แล้วสวยเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ แบบเลือกได้เลยแล้วก็ใส่กันกับเดอะแก๊งทั้งแก๊งได้เลยนะคะพี่ๆค่ะใส่สวยๆกันเนาะสีดำคือไม่จำเป็นต้องขาวดำเท่านั้นพี่ๆจ๋าสีดำใส่ทำงานก็ได้พลางหุ่นก็ได้เพรียวมากนะคะพี่ๆค่ะเนาะถ้าใครชอบนะอยากให้ได้กันไปเลยนะคะงานที่ร้านประณีตมากๆแล้วกว่าเราจะทำ pattern ในแต่ละรุ่นออกมาพี่ๆจ๋ากว่าเราจะทำ pattern ในแต่ละรุ่นออกมาพี่ๆจ๋าคือชนิดที่ว่าเหมือนแบบตัดรับตัวเลยนะคะใส่แล้วน้องต้องเช็คทรงเช็คอกเช็คเอวเช็คสะโพกใส่แล้วสวยหรือเปล่าใส่แล้วดูดีไหมใส่แล้วผอมหรือเปล่าพี่ๆค่ะอยากจัดให้พี่ๆทุกท่านว่าใส่แล้วสวยเลยนะคะใครชอบนะเรียนเชิญพี่ๆจ๋าใครชอบนะพี่ๆจ๋าน้องอยากจะให้รับกันไปนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่มีคูปอง